สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า มาค่ะ ครูแหม่มจะอ่านนิทานเรื่อง ทาดา ผจญภัยแดนคำสาปราชินีหิมะ นั่นคือเอลซ่ากับอันนานั่นเอง มาดูกันเลยนะคะ เด็กๆต้องช่วยครูแหม่มออกเสียงด้วยนะคะ จะเปิดแล้วนะ เปิดหรือยัง เปิดไหม เปิด เปิดนะคะ เปิดเลย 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 เปิด ชึบ โอ้โหสวยจังเลย ภาพข้างในเขาสวยมากเลยค่ะ มาดูกันเลย เอเลนเดลเป็นอาณาจักรแห่งความสุขที่ตั้งอยู่ริมอ่าวเล็ก ขนาบด้วยหน้าผาที่สูงชัน ในยามค่ำคืนจะมีแสงเหนือสายเป็นริ้วเรืองรองเต็มท้องฟ้า ว้าว แสงเหนือก็สวยงามมาก ท้องฟ้า เด็กๆเห็นท้องฟ้าไหมคะ ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าลองออกเสียงสิคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้า แต่ถึงแม้อาณาจักรแห่งนี้จะสวยงามเพียงไร พระราชากับพระราชินีกลับมีความทุกข์ เพราะต้องปกปิดความลับสำคัญเอาไว้ ฮะ ที่นี่มีความลับ ความลับอะไรกันนะ เรามาดูกันเถอะค่ะ เอลซ่า พระธิดาองค์โตของพระองค์ มีพลังวิเศษ เธอสามารถเนรมิตให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นน้ำแข็ง และยังสร้างหิมะขึ้นมาได้ แม้ว่าจะเป็นในฤดูร้อนก็ตาม นี่ค่ะเอลซ่า โห มีพลังวิเศษสร้างน้ำแข็งขึ้นได้ด้วย อันนาธิดาคนน้องรักพี่สาวของเธอมาก สองพี่น้องชอบเล่นด้วยกันในสนาม ซึ่งปกคลุมไปด้วยหิมะที่เอลซ่าสร้างขึ้นมา เอลซ่าสร้างหิมะขึ้นมาเล่นด้วยกันสองคนพี่น้อง น่ารักจังเลยค่ะ คืนวันหนึ่ง พลังวิเศษของเอลซ่าทำให้อันนาได้รับบาดเจ็บ โดยที่เธอไม่ได้ตั้งใจ โอ้ เอลซ่าทำให้น้องเจ็บ เอลซ่าไม่ได้ตั้งใจ พระราชาและพระราชินีรีบนำพระธิดาทั้งสองไปยังดินแดนที่พวกโทรลอาศัยอยู่ และขอให้หัวหน้าโทรลใช้เวทมนต์รักษาอันนา โทรลบอกว่าไม่นานอันนาก็จะหายเอง และยังบอกอีกว่าพลังอำนาจของเอลซ่าจะแกร่งกล้าขึ้นอีก ดังนั้นเธอควรจะรู้วิธีที่จะควบคุมมัน หลังจากนั้น เอลซ่าพยายามควบคุมพลังอำนาจของเธออยู่ตลอดเวลา เธอตัดสินใจที่จะอยู่ให้ห่างจากอันนา เพื่อความปลอดภัยของน้องสาว ดูสิคะ รักน้องมากเลยนะคะ แต่อยากเล่นกับน้องแต่ก็กลัวพลังไปโดนน้อง ก็เลยตัดสินใจไม่อยู่ใกล้น้องเลย อันนาจะเข้าใจไหมเนี่ย โทร ได้ลบความทรงจำของอันนาทำให้เธอจำพลังวิเศษที่เอลซ่ามีไม่ได้ อันนาโตขึ้นมาโดยไม่ได้ใกล้ชิดกับพี่สาวเหมือนเดิม สองคนไม่ได้เล่นด้วยกันเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่เอลซ่ากำลังจะได้ขึ้นเป็นราชินี ทั้งสองพี่น้องต่างคนต่างอยู่ และแทบจะไม่ได้รู้เรื่องราวของแต่ละฝ่ายเลย นี่ใครคะเด็กๆ เอลซ่า นี่ใครคะ อันนา เอลซ่า อันนา ครูแหม่ม หนูชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะคะ ฮ่า ดีจังเลย เปิดแล้วนะคะ เปิด ชึบ เมื่อต้องใช้ชีวิตเพียงลำพัง มาเป็นเวลานานทำให้อันนารู้สึกโดดเดี่ยว ดังนั้นเธอได้พบกับฮาน ชายหนุ่มรูปงามที่มาร่วมในงานวันเฉลิมฉลองพิธีขึ้นครองราชมงกุฎของเอลซ่า เธอจึงรู้สึกตื่นเต้น อันนาไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นค่ะ พอมาเจอเจ้าชายก็ตกหลุมรักทันที โอ้ สาวน้อย อันนาและฮานต่างรู้สึกว่าชอบพอกันในทันทีในงานเลี้ยงคืนนั้น ทั้งคู่เต้นรำและพูดคุยกันตลอดทั้งคืน อันนาคิดว่าเป็นความคิดที่ดีที่จะให้มีการมั่นกันโดยเร็ว แต่เอลซ่าแสดงท่าทีไม่เห็นด้วย เอลซ่าพูดว่า น้องจะแต่งงานกับคนที่เพิ่งรู้จักกันได้อย่างไร ดูสิคะ เพิ่งรู้จักกันวันเดียวค่ะ ยังไม่ถึง1วันเลย อยากแต่งงานซะละ เราต้องทำความรู้จักกันให้นานๆนะคะ เอลซ่าบอกว่าแต่งไม่ได้แต่งไม่ได้ เพิ่งรู้จักกันจะแต่งงานกันได้ยังไงกัน ไม่ได้ไม่ได้ เด็กๆคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ บอกอันนาสิคะ ช่วยกัน ช่วยกันบอกอันนา อันนาไม่ได้ไม่ได้ บอกอันนาช่วยกันค่ะ อันนาไม่ได้นะไม่ได้ เปิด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  เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ ช่วยเปิดหน่อย ชืบโอ้ยช่วยเปิดหน่อยค่ะ โอ้ยเปิดเปิดเปิด เปิด ชืบ อันนาโต้กลับ น้องไม่อยากอยู่คนเดียวแบบนี้อีกต่อไปแล้ว เอลซ่ารู้สึกหงุดหงิด เธอเผลอปล่อยพลังน้ำแข็งพวยพุ่งออกมา ฮ่าจากมือของเธอต่อหน้าทุกคน เมื่อความลับถูกเปิดเผย และกลัวว่าเธออาจจะทำร้ายใครเข้า เอลซ่าจึงตัดสินใจออกจากวัง ขณะที่เธอวิ่งออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เบื้องหลังเธอได้กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยค่ะ ดูสิคะ เอลซ่าตกใจมากเลยค่ะ ทำให้ เอลซ่ารู้สึกเสียใจมากเลยค่ะ วิ่งหนีไปทั้งน้ำตา น่าสงสารเอลซ่า มาดูกันต่อนะคะ ทันทีที่ขึ้นไปบนภูเขา อารมณ์ของเธอก็สงบลงและเมื่อได้อยู่ตามลำพัง เธอก็มีโอกาสได้ปลดปล่อยพลังของเธอออกมาเต็มที่ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอ เนรมิตหิมะ เกล็ดน้ำแข็ง ให้หมุนเป็นวงและสร้างแม้กระทั่งปราสาทน้ำแข็งที่สวยงาม เธอได้เป็นตัวของเธอเองและรู้สึกวิเศษที่สุด ว้าว เป็นความรู้สึกที่วิเศษสุดๆไปเลย ว้าว เปิดดูค่ะ เปิดดู เปิดต่อนะคะ เปิดต่อ เปิด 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 อุ้ย เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ สงสัยต้องเคาะ ก๊อก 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 เด็กๆช่วยเคาะหน่อยค่ะ ก๊อก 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 ออกเสียงด้วยนะคะ ก๊อก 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 เปิดสิคะ เปิด จะดูต่อแล้วเนี่ย ก๊อก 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 เด็กๆคะช่วยหน่อย ก๊อก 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 เปิดได้หรือยัง อ๋อ ได้แล้ว ปึ๊บ ในระหว่างนั้น อันนาระลึกได้ว่าการที่เอลซ่าทำตัวเหินห่างเธอในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานั้น เป็นเพราะเอลซ่าต้องการปิดบังอำนาจวิเศษที่เธอมี อันนาจึงตัดสินใจที่จะออกตามหาเอลซ่า เธอปรารถนาที่จะได้อยู่ด้วยกันกับพี่สาวเหมือนเดิม และเธอไม่ต้องการให้อาณาจักรเอเรนเดลต้องตกอยู่ภายใต้ฤดูหนาวอันเยือกเย็นตลอดกาล พายุหิมะทำให้การเดินทางของอันนาลำบากมาก แถมม้าที่เธอขี่ยังสะบัดเธอตกลงมาจมกองหิมะและหนีไป โชคดีที่เธอพบร้านค้าใกล้ๆบริเวณนั้น ฟึบนะโอ้โห ข้างในร้านค้าแอนนาได้พบกับชายหนุ่มที่ร่างถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดหิมะ เขากำลังโกรธมาก เพราะเขาคือชาวไร่เพาะปลูกพืช และพายุหิมะกลางฤดูร้อนทำให้ธุรกิจของเขาเสียหาย เขายังรู้ตัวด้วยว่าพายุหิมะนั้นพัดมาจากทางไหน นั่นหมายความว่า เขาอาจพาเธอไปพบกับเอลซ่าได้ ชาวนาคนนี้ทั้งโกรธนะคะ แล้วก็รู้ด้วยนะ ว่า พายุหิมะพัดมาจากทางไหน นี่คนนี้ชื่อฮาน ฮานเป็นชาวนานะคะ แล้วก็นี่คืออันนา หนูชื่ออะไรคะ พูดเสียงดังๆหน่อยสิ ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรนะคะ ว้าว ชื่อน่ารักจัง เปิดชึบ อันนาว่าจ้างชายหนุ่ม ซึ่งมีชื่อว่าคริสตอฟอ๋อ พูดผิดเมื่อกี้เขาไม่ได้ชื่อฮานเขาชื่อคริสตอฟฮานเป็นเจ้าชาย ให้พาเธอไปที่ภูเขาทางทิศเหนือเพื่อตามหาเอลซ่าสเวนซึ่งเป็นกวางของเขาก็ติดตามไปด้วยเช่นกันในขณะที่เดินทางอันนาเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นให้คริสตอฟฟังเขาเห็นใจและหวังว่าอันนาจะเกลี้ยกล่อมให้เอลซ่านำฤดูร้อนกลับคืนสู่เอเรนเดลได้ นี่ไงคะคริสตอฟนี่ใครคะ นี่สเวนสเวนเป็นกวางของคริสตอฟนะคะแล้วก็นี่คือ อันนา และนี่คือใคร คนนี้คือครูแมม แล้วหนูชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะคะ เสียงดังๆหน่อยสิไม่ได้ยินเลยชื่ออะไรนะคะ ว้าวชื่อน่ารักจัง อ่ะ เปิดกันแล้วนะ ในขณะที่ใกล้ถึงยอดเขา ทั้งสามได้เห็น ทิวทัศน์อันสวยงามบนภูเขาที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะเอลซ่าได้เนรมิต ให้หิมะปกคลุมเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็ได้สร้างปราสาทสะท้อนแสงระยิบระยับด้วย นี่ไงดูสิหิมะปกคลุมเต็มไปหมดเลย เปิดเปิดอุ๊บอุ๊บเปิดอุ๊บเอาเปิดได้หรือยังเนี่ยโอ้เปิดเปิดช่วยเปิดนะคะเปิดเปิด เปิดแล้ว เอลซ่ายังได้สร้างตุ๊กตาหิมะ ซึ่งมันมีชีวิตจริง มันวิ่งเล่นไปมาอยู่บนภูเขาตุ๊กตาหิมะตัวนี้ชื่อว่าโอลาฟ เด็กๆคะเขาชื่อว่าโอลาฟค่ะ ลองเรียกชื่อสิคะโอลาฟ โอลาฟ โอลาฟ มันตื่นเต้นมากเมื่อได้ยินว่าอันนามีแผนการจะนำเอาฤดูร้อนกลับคืนมา มันชอบและนึกฝันถึงการได้พักผ่อนท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่นโอลาฟจึงอาสาที่จะช่วยทั้งสองคนตามหาเอลซ่าโอ้โอลาฟชอบทะเลค่ะชอบบรรยากาศนอนอาบแดดริมทะเลนะคะเด็กๆชอบทะเลไหมคะโอ้ เปิดแล้วชิป พวกเขาเดินทางต่อมาจนถึงปราสาทน้ำแข็งอันน่ามหัศจรรย์และงดงามที่เอลซ่าสร้างขึ้นมา ด้วยพลังวิเศษของเธอในที่สุดอันนาก็ได้พบกับเอลซ่าในปราสาทหลังนั้นดูสิคะปราสาทของเอลซ่าสวยจังเลยอยู่บนภูเขาสูง สวยจังเด็กๆสวยไหมคะ สวยเนาะอยากมีบ้านแบบนี้จังเลยสวยไหม สวยไหมคะ สวย เปิดแล้วนะคะเปิดแล้วนะคะเปิดเปิด เอาไม่ได้อีกแล้วเปิดเปิด ชื่อ อันนาบอกเอลซ่าว่าตอนนี้เอเรนเดลกลายเป็นเมืองน้ำแข็งและต้องการให้เอลซ่ากลับไปที่เมืองแต่เอลซ่าไม่กลับเพราะเธอเองก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไร และเธอยังกลัวว่าอาจจะเผลอทำร้ายคนเข้าอีกทั้งสองโต้เถียงกันอีกแล้วค่ะ ทะเลาะกันอีกแล้วดูสิ เอลซ่าไม่รู้จะทำยังไงนะอีกครั้งที่เอลซ่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายอันนา แต่ด้วยความหงุดหงิดเธอก็เผลอปล่อยพลังน้ำแข็งซัดไปที่อกของน้องสาว เห็นไหมคะเวลาโกรธโมโหเนี่ยเผลอทำร้ายคนอื่นเด็กๆคะไม่โกรธนะคะไม่โมโหนะคะ เป็นเด็กดีนะ ต้องรู้ว่าเวลาตัวเองจะโกรธนะต้องหยุดและควบคุมตัวเองให้ได้ถ้าไม่งั้นจะเจอปัญหาเหมือนเอลซ่านะ เวลาโกรธทำยังไงดีคะหายใจลึกๆนิ่งๆนะคะค่อยๆปล่อยลมหายใจออกเวลาโกรธทำยังไงคะ หายใจลึกๆแล้วก็หายใจออกยาวๆนะคะ จะได้ไม่ทำปัญหาหรือทำร้ายคนอื่นเหมือนเอลซ่านะคะ ฟืบ จากนั้นเธอก็สร้างมนุษย์หิมะที่ชื่อมาร์ชเมลโล่ดูสิโกรธมาก เอลซ่าโกรธคนอื่นสร้างมนุษย์หิมะขึ้นมาอีกแล้วเจ้ามาร์ชเมลโล่ก็มีขนาดใหญ่กว่าโอลาฟหลายเท่าแน่นอนว่ามนุษย์หิมะของเอลซ่าทำให้อันนาคริสตอฟและโอลาฟต้องรีบวิ่งหนีไปจากภูเขาลูกนี้โดยเร็วดูสิคะ โอ้ย มันตัวใหญ่มากเลยน่ากลัวด้วยนะ อ๋อ มาร์ชเมลโล่ ชื่อน่ากินเชียวท่าทางจะอร่อยแต่น่ากลัวมากไม่เอาไม่เอาไม่โมโหนะคะไม่โมโหไม่โมโห ไม่โมโหใช่ไหม ใช่ไหมคะเด็กๆโมโหไหมคะไม่โมโหโมโหแล้วไม่ดีเด็กๆไม่โมโหสัญญาสิคะ ไม่โมโหพูดเลยค่ะไม่โมโหไม่โมโห ทันทีที่ปลอดภัยคริสตอฟสังเกตเห็นว่าผมของอันนากลายเป็นสีขาว คริสตอฟจึงพาเธอไปหาพวกโทรลเพื่อขอให้พวกนั้นใช้เวทมนต์ช่วยเธอ โทรลบอกว่าคลื่นน้ำแข็งของเอลซ่าโดนหัวใจของอันนา และนั่นอาจทำให้เธอกลายเป็นน้ำแข็ง โดยกะ อุ้ย และนั่นอาจทำให้เธอกลายเป็นน้ำแข็ง ในไม่ช้านี้ แต่พวกเขาก็เพิ่มเติมว่าการแสดงความรักที่แท้จริง จะละลายหัวใจที่กลายเป็นน้ำแข็งได้ โอลาฟและคริสตอฟจึงพาอันนากลับไปยังอาณาจักรเอเรนเดล เพื่อให้เธอได้รับการจุมพิตแห่งรักแท้จากฮาน นี่ทุกคนจะพาอันนากลับไปปราสาทเอเรนเดล กลับไปเมืองเอเรนเดลค่ะ เพราะว่าคิดว่าฮานรักอันนาที่สุดแล้ว พลิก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  ที่เอเรนเดลในเวลานั้นฮานได้ช่วยเหลือทุกคน ขณะที่เกิดพายุหิมะ เขาเห็นม้าของอันนากลับมาที่เมือง โดยที่ไม่มีอันนากลับมาด้วย ฮานรวบรวมคนออกตามหาอันนา แต่เขากลับได้พบเอลซ่า ซึ่งเธอได้ใช้พลังวิเศษของเธอปกป้องตัวเอง แต่ในที่สุดเธอก็ถูกนำตัวกลับไปที่เอเรนเดลในฐานะนักโทษ คนในเมืองต่างพากันคิดว่าเธอคือตัวอันตราย เห็นไหมคะ เผลอไปแสดงอาการโกรธ ไปแสดงอำนาจแสดงอะไรที่ทำให้ผู้คนเดือดร้อน ทุกคนก็ต่างคิดว่าเอลซ่าเป็นตัวอันตราย เด็กๆ คะ ไม่โกรธนะคะ ไม่ทำร้ายคนอื่น เดี๋ยวไม่มีเพื่อนเล่น ไม่มีคนรักนะคะ ไม่โกรธ ไม่โกรธ พูดสิคะ ไม่โกรธ ไม่โกรธ น่า เก่งมากเลยค่ะคริสตอฟพาอันนาไปยังเอเรนเดล แต่ฮานปฏิเสธที่จะจุมพิตเธอ เพราะเขาไม่ได้รักเธอ เขาต้องการจะปกครองอาณาจักรเอเรนเดลเท่านั้น และทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าทั้งสองพี่น้องจะถูกกำจัดออกไป อันนาทั้งตกใจและเสียขวัญ แต่โอลาฟรู้ว่าคริสตอฟรักอันนา ดังนั้นจูบของเขาอาจช่วยเธอได้ โอลาฟจึงพาอันนาไปหาคริสตอฟ ขณะที่อันนาเดินทางจวนจะถึงตัวชายหนุ่ม เธอก็เห็นพี่สาวของเธอกำลังจะตกอยู่ในอันตราย ตัวเธอก็กำลังจะกลายเป็นน้ำแข็งในไม่กี่วินาทีข้างหน้า เธอต้องเลือกเอาว่าจะช่วยตัวเอง หรือว่าจะช่วยพี่สาวของเธอ อ๋อ ดูสิคะ อันนา ก็ตกอยู่ในอันตรายเหมือนกันนะคะ ตัวเองใกล้จะกลายเป็นน้ำแข็ง แต่ก็เห็นพี่ตกอยู่ในอันตรายเหมือนกัน อันนาจะตัดสินยังไงนะ ไปดูกันค่ะ ฟืบ นี่ค่ะ อันนาเห็นพี่กำลังจะถูกเจ้าชายฮานนะคะ ดูสิคะกำลังจะถูกเจ้าชายฮานทำร้าย ฟืบ อันนารวบรวมกำลังที่มีทั้งหมดวิ่งเข้าไปตรงหน้าของเอลซ่า ในจังหวะเดียวกัน ดาบที่มือของฮานก็ฟันลงมา และ ตัวอันนาก็กลายเป็นน้ำแข็ง ตอนนั้นเอง ดาบของฮานก็หัก แตกกระจายถูกตัวของเธอ โอ้ อันนาช่วยปกป้องพี่สาวของเธอไว้ได้ อันนาตัดสินใจไปปกป้องพี่สาวค่ะ แต่ตัวเองก็กลายเป็นน้ำแข็ง จะทำยังไงกันดี อ๋อ มาดูกันต่อเลย เอลซ่าสวมกอดร่างของอันนาซึ่งกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วร้องไห้ เธอไม่ต้องการจะสูญเสียน้องสาวของเธอ ทันใดนั้น ร่างของอันนาก็เริ่มละลาย อันนาได้แสดงออกซึ่งความรักอย่างแท้จริงต่อพี่สาวของเธอ และเธอก็ได้รับรักแท้จากพี่สาวค่ะ นั่นหมายความว่าคำสาปได้ถูกทำลายลงแล้ว และแล้วด้วยความรักของสองพี่น้องที่มีต่อกัน ทำให้ฤดูร้อนกลับคืนมาสู่เอเรนเดลอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ ถ้าพี่น้องรักกันนะคะ ความรักที่มีต่อกันจะทำให้ทุกๆคนมีความสุขค่ะ รักและดูแลกันนะคะ รักกันนะคะ มีพี่ก็รักพี่แบ่งปันพี่ มีน้องก็รักน้องแบ่งปันน้อง มีของเล่นก็เล่นด้วยกัน และมีของทานมีขนมอร่อยๆ ก็แบ่งกันนะคะ แล้วรักเพื่อนด้วยนะคะ ไม่รังแกคนอื่น ไม่โกรธใครนะคะ ถ้าโกรธแล้วไปทำร้ายคนอื่น คนอื่นเสียใจ ถ้ามีคนมาเห็น คนอื่นเขาก็คิดว่าเราเป็นตัวอันตรายด้วยนะ ไม่ดีไม่ดี ใช่ไหมคะเด็กๆ ดีไหมคะ ไม่ดีเนาะ ดีไหมลูก ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีใช่ไหมคะ เยี่ยมค่ะ สองพี่น้องกอดกันและให้สัญญาต่อกันว่าจะรักกันนับจากนี้เป็นต้นไป ชาวเมืองเอเรนเดลรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น พวกเขาต่างยินดีต่อเอลซ่า คริสตอฟตัดสินใจจะอยู่ที่เมืองเอเรนเดลเช่นเดียวกันกับโอลาฟ โอลาฟ เอลซ่าช่วยสร้างหิมะเล็กๆ ให้มันรู้สึกเย็นอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือสองพี่น้องได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอย่างมีความสุข ดูสิคะทุกคนมาอยู่ร่วมกันทุกคนรักกัน ชาวเมืองก็มีความสุข เอลซ่าก็มีความสุขค่ะ อันนาก็มีความสุข คริสตอฟก็มีความสุข โอลาฟก็มีความสุข เด็กๆมีความสุขไหมคะ ใช่ค่ะครูแหม่มก็มีความสุขเห็นเด็กๆมีความสุข นี่ใครคะ เอลซ่า นี่ใครคะ อันนา นี่ใครคะ คริสตอฟ แล้วนี่ใครคะ โอลาฟ นี่ใครคะ ครูแหม่ม แล้วหนูชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย น่ารักที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ มีเรื่องอะไรสนุกสนุกหรืออยากพูดอะไรให้ครูแหม่มฟัง คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอ หรือไปคอมเมนต์ที่ Facebook ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูแหม่มจะวางลิงก์ไว้ให้ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย